เมี่ยงกุ้ง แล้วก็มีหอยนางรมนำ เห็นปะ หอยนางรมจัดเตรียมพร้อมใส่ผักกระถิน ใส่พริก ใส่หอมดอง แล้วกินกับหมี่ แล้วก็น้ำจิ้มทำเองออก สวัสดีจ้า มื้อนี้ไปพ้อหอยนางรม เขาลดราคา 60% ก็เลยซื้อมากินได้หกโต ซื้อใส่พริกเรียบร้อย หอมดอง แล้วก็มีเม็ดผักกระถินแช่แข็ง อร่อยมาก กินไปแล้วสักพักหนึ่ง นี่ ใส่หมี่ ใส่หมี่แทนขนมเส้น โอ้โห มันหล่นซ้อน จักหน่อยเนี่ย บักพริกก็อยู่ในหั่น อื้อหือ อื้อหือ สลัด เห็นปะพี่น้อง กุ้ง เมี่ยงกุ้ง มีกุ้ง น้ำจิ้ม เผ็ดมาก แต่ก็แซ่บ <laughs>
Wow, een video waar je zelf zit te eten.
ทำตาสวด <laughs> อยากเข้ากล้องนำ <laughs> อร่อย
Ding dong.
ไม่ติ๊งตอง ถ้ามีหมู่กินแฮ่งสิแซ่บคัก มาเด้อ ไปก่อนละเด้อ มื้อนี้หวัดดีจ้า